สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง อาร์ตวินนิ่งป๊ะ อ้าววันนี้เริ่มตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะครับ ไปรับ รางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ แล้วก็ได้ เพชรเพิ่มเติมอีก 500 เพชรนะครับ ไปกดรับ กิจกรรมต่างๆเลย อันนี้อยู่ในช่วงท้ายเกมนะครับ เพื่อไปรับนักเตะ เพิ่มเติมนะครับ ในการรับของ Retro Star อ้าวทำครบเลเวล 4 แล้วนะครับ แล้วก็ไปรับ ได้รับนักเตะแพ็ค Retro Star ได้แก่วูมา บราซิล CDM โอ้โห ฟาบินโย ได้ฟาบินโยร่าง 97 นะครับ สำหรับทำกิจกรรมครบแล้วในเรื่องของ เลเวล 4 นะฮะ ส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมกดเลเวล 4 แล้วไม่สามารถรับผู้เล่น พิเศษได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่า อีกหนึ่งวันครับสมมติเราเล่นเสร็จวันนี้อีกวันหนึ่งจะได้ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมเล่นเสร็จแต่เมื่อวานแล้วเพิ่งมาทำวันนี้ <laughs> อันนี้เราก็ไปรับ แพ็คต่างๆนะฮะ มาวูฟมา
Nation. Position.
LW
Club.
แมนซี โดคู ได้โดคูนะครับ APR 100 LW ปีกของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ เรามีแต้มเหลืออยู่เอาไปแลกมาสเคลาโน่นะฮะ ไปต่อ แพ็ค 3,000 เพชรนะฮะ รันยาวๆเลย วูมา ไปก่อนนับหนึ่ง วูมา สเปน CM อะไรอะ พี่เบาเหรอโอ้อันเดเรล่าพี่น้อยของเรานะฮะ <laughs> ได้พี่น้อยล่าง 96 เอาไปกดรับอีก มาวูมา อังกฤษ LW แมนยูมาคัสแรชฟอร์ด พาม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 มีได้นะ เอาไปเพิ่มเวลได้ หรือไปรับกิจกรรมอื่นได้นะฮะ ไปต่อนะครับ ต่อเวลาพิเศษนะ ตอนนี้มีแต้มถึง 1,000 นะฮะ เอามาเปิดอันแรกก่อน รับรางวัลไป นะฮะได้ OVR ที่สูงที่สุดแหละอันแรกของฟรี ต่อมาก็เป็น 1,000 แต้มนะฮะ แลกเป็น 1,000 แต้ม นี่ กดใช่ไป วูบมา 1 2 3 4 5 โอ้โห ที่ดูแล้วน่าจะเป็นคันโตน่ากับ HC 96 นะฮะ เอาเลือกคันโตน่ากับชีรูเลือกอะไรดี เอาคันโตน่าแล้วกันเอาไป รับกันนะฮะ แต่พอไปเช็คในตลาดแล้วก็ราคาพอกันนะฮะคันโตน่ากับชิรู ไปกดรับนะฮะ ยาวๆเลย ช่วงนี้ก็ พายุฝนเข้านะครับก็รักษาสุขภาพกันเด้อ วูบมา คันโตน่า ได้เลย จะเก็บไปเล่นก็ได้หรือจะไปขายตลาดก็ได้นะฮะ เราวินอีกวันหนึ่งนี้วันนี้นะครับ ได้ 1,100 1,200 แต้ม กดได้ภารกิจนะครับ ทำภารกิจเรียบร้อยของ Retro Star Pass ได้ผู้เล่นตามนี้นะฮะ ทำภารกิจเรียบร้อย เราก็ไปรับ นี่ หลังจากเคลียร์ภารกิจเราก็ไปรับผู้เล่นเพิ่มเติมนะฮะสตอยคอป ไป วูบมา รู้กันอยู่แล้วนะฮะ
Nation.
เป็นเลียหรือเปล่า LW ไอคอน คริสโตเฟอร์สตอยคอฟ หลังจากที่ทำเลเวลครบแล้วก็สามารถรับได้เลยนะฮะอีกวันหนึ่งนะ เมื่อวานเพิ่งเปิดให้ทำภารกิจเลเวลที่ 4 วันนี้ถึงได้รับได้นะครับของในส่วนของฮาริสโตสตอยคอฟ อ้าว ไปรับ นี่อีกนะครับการเซ็นสัญญาปริศนาเราเลือกน้องไก่นะฮะ ริชาริสันนะฮะน้องไก่น้องไก่น้องไก่ท่าเต้นเขานะน้องไก่ <laughs> ทำท่าไก่ เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ